วันนี้น้องเชอพาไปเที่ยวน้ำตกใกล้บ้านค่ะทุกคนว่าไกลก็ไม่ได้ใกล้มากเท่าไหร่เก็บภาพมาฝาก
ว่า เก็บ
เอฟ ซี ด้วย พอจะไปรับจ้างถ่ายภาพได้ไหมทุกคนเริ่มจากการเดินทางเลยมาก็ลังเลอยู่ว่าฝนจะตกหรือเปล่าเพราะว่าฟ้ามันมืดมากนั่นอะไรงัว
ไป ตอนออก เอะ
สามีนี่เห็นงัวไม่ได้นะ เป็นอะไรที่เขาตื่นเต้นอยู่บ้านนอกตั้งหลายเดือนแล้วแต่ส่วนมากจะอยู่แต่บ้านไงทุกคนเห็นควายก็ตื่นเต้นใหญ่เลยเห็นอะไรอะไรก็ดูตื่นเต้นไปหมดทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะจนต้องเปิดกระจกออกรับชมวิวเขาบอกว่าชอบบรรยากาศที่ลาวนะพอมาถึงทุกคนยังไม่ได้ลงไปเลยฝนตกค่ะ
มา แต่ โอ้ย เห็น ทั้ง นะ เขา แต่
เราก็เลยต้องกลับรถว่าจะกลับและเออแต่ออกมาแป๊บเดียวฝนก็หยุดก็เลยกลับมาอีกต้องรีบลงไปค่ะทุกคนเดี๋ยวฝนตกจะไม่ได้เที่ยวอีกถ้าฝนไม่ตกแล้วฟ้าบดแบบนี้นะคือบรรยากาศดีมากก้อนเมฆสีทุกคนดำเลย
เรา อา โอ้ย เลยนะ
เดินไปก็ต้องระวังไปเพราะกลัวทางมันลื่นว่าตรงทางตรงเนี้ยก็ไม่ค่อยลื่นเท่าว่ามันจะมีรถมอเตอร์ไซค์รถไถนาผ่านอยู่เราก็ต้องเลือกเดินตรงที่มันแห้งๆไม่ได้มานานเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา
แต่ เท่าไหร่ ดู เนาะ ที่
แว่นมาก็คือน้ำตกดานหนองสามานน้ำตกชื่อดังของที่นี่จ้าถ้าเป็นวันศีลใหญ่นะ
เป็น จ้า
บางทีเขาก็จะมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมาด้วยเขาไม่เรียกคอนเสิร์ตไหมเขาเรียกแบบดนตรีอะดนตรีสามีนี่ก็คอยถ่ายรูปให้ตลอดเลยอยากได้มุมไหนตรงไหนขอให้บอกทุกอย่างให้จริงส่วนน้องเชอนี่แม่ก็มโนไปเองว่าน้องคงจะอยากเล่นน้ำเอาเท้าน้อยๆไปจุ่มน้ำสักหน่อยน้ำนี่ก็เย็นๆแบบชื่นใจมากแม่นี่ก็ต้องคอยจับคอยระวังน้องอยู่ตลอดเลยนะถ้าน้องเชอจะชอบจะด้วยนะทุกคนเชอชอบเที่ยวว่าคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคน
เอิม ตี อยาก เป็น จริง ก็เลย น้ำแม่ และดู น้อง แต่ ก็
มาแป๊บเดียวแล้วก็ออกไป อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกด้วยแหละใครจะมานะ
ถ้า
บอกเลยว่าทางง่ายสะดวกทางลาดยางก็มีแต่ตรงทางเข้านั่นแหละเป็นดินแดงนี่หน่อย
เป็นทาง ที่
อันนี้ก็เป็นตูบนั่งจิบเบียร์อุ้ยนี่นี่ทุกคนมีรถไถนามาแล้วนั้นเขาก็น่าจะขี่ข้ามไปสวนนะคะ
อัน อัน
ที่อยู่ฟากนู้นนี่ข้ามสะพานไม้ไปเลยจ้าน้องชายก็อยากได้รูปกับเขามั่ง
นี้ นะ
เดี๋ยวเดินเที่ยวเดินถ่ายรูปนั่งพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วค่ะทุกคน เพราะว่ากลัวฝนมันตก
คน
เดี๋ยวจะเดินออกไปบ่ได้ เดี๋ยวเปียกฝนอยู่ข้างหน้าทางเข้าก็มีคนร้านขายของอยู่ร้านหนึ่งนะนี่ร้านขายน้ำขายขนมไม่แน่ใจว่ามีข้าวเปียกมีตำหรือนี่ก็คือขากลับคุณสามีเขาก็แวะถ่ายรูปแล้วพอออกมาได้แป๊บหนึ่งฝนมันก็เริ่มตกพอกลับถึงบ้านนะฝนตกแรงมาก
อยู่ เป็น เปล่า งัว